มีเรื่องอะไรเหรอครับพี่เสือ
ที่ศูนย์ส่งข่าวมาว่ามีคนของเราชื่อฤทธิ์ เข้าไปคลุกกับพวกมือปืน อาจจะมีข่าวของสายสมร
สวัสดีครับ จะเปิดกี่ห้องครับ
ฉันมาหาฤทธิ์
ติดไหนอ่ะ อัวไม่รู้จัก ไม่มี
เนี่ย ลูกพี่อัวเนี่ย มีธุระสำคัญ ไปตามไอ้ฤทธิ์มาคุยกับพี่เสือเดี๋ยวนี้ ไม่จะหาว่าฉันไม่เตือน
พวกลือเป็นตำรวจเหรอ
ไม่ใช่ บอกว่าอัวเสือใหญ่ มีธุระจะคุยด้วย
เสือใหญ่ งั้นรอสักเดี๋ยวนะ
นี่พี่เสือ เมื่อกี้ตอนเดินขึ้นมาจากข้างล่างเนี่ย มีน้องๆน่ารักน่ารักเต็มเลยนะพี่ ผมว่านะ เราคุยธุระเสร็จแล้วเนี่ย เราไปกอดน้องๆกันสักที่สองที่กันดีไหมพี่
เฮ้ย มาทำงานนะเว้ย
โทษครับ ลืมตัวไปนิดนึงพี่
อยู่ห้อง608
ฮัลโหล
เฮียเปียกเหรอ
มีอะไร
ว่านะไอ้ดิดนะ เป็นตำรวจปลอมตัวมาอย่างที่เฮียสงสัยจริงๆนะ
ทำไมโก
ก็มีคนมาหามันสองคน ว่ามันเป็นตำรวจลับอ่ะ
ใจมาก ไอ้ฤทธิ์ กูว่าแล้ว มึงต้องเป็นหนอนบ่อนไส้
คิดไม่ถึงว่าพี่เสือมาหาฉันถึงที่นี่ มีเรื่องอะไรว่ามาพี่ก่อนที่คนข้างนอกมันจะสงสัย
รู้จักพวกวายร้ายสายสมรไหม
สายสมร มือปืนที่เป็นผู้หญิงนั่นเหรอ
อืม
นี่พี่ฤทธิ์รู้จักพวกมันด้วย
ไม่รู้จักแต่เคยได้ยินข่าวพวกมันเขาว่าพวกมันแน่มาก
ฉันอยากรู้ว่าในกลุ่มมือปืนด้วยกันเนี่ย มีใครเจอหรือว่าเห็นหน้าพวกมันบ้างไหม
คงจะลำบากนะพี่ ตั้งแต่มีข่าวออกมาเนี่ยไม่เคยมีใครรู้จักพวกมัน ในแวดวงก็ยังสงสัยอยู่ว่าอีพวกนี้มันมาจากซุ้มไหน
แล้วยังไงฝากพี่ธุระด้วยนะ
ได้พี่เดี๋ยวผมจะให้พวกหาข่าวมาให้ เชิญครับ โชคดีนะพี่เสือ
เฮ้ยไอ้หลวง
คำว่ารักจากปากของฉัน อยากพูดมันให้เธอได้ฟัง แต่มันพูดไม่ออกสักครั้งต้องระ